สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เพชรนะคะ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะ สั่งซื้อเพิ่มเติมนะคะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง4ตะกอค่ะ มัดหมี่ลายจี้เพชรมัดหมี่ลายจี้เพชรผืนนี้สีแดงสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะให้คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมแบบนี้ได้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า100เซนติเมตรค่ะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่2หลา180เซนติเมตรเป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอให้ดูให้ชมด้านในด้วย ให้ดูให้ชมด้านในแบบนี้ได้ด้วยคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มผิวพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้านำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยนะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นนะคะ วาง pattern ตัดได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าจะให้ทางร้านนะคะ บริการเย็บตรงให้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเย็บตรงนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านนะ ซื้อไปแบบนี้ก็คือไปใส่แล้วก็ใส่กับเข็มขัดอะไรแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าสามารถแจ้งไว้ได้เลยนะคะ บอกว่าเย็บตรงให้พี่ด้วยนะคะ บริการฟรีบริการเสริมสุดพิเศษ คุณลูกค้าขาบริการเสริมสุดพิเศษนะคะ บริการใหม่ล่าสุดของร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้ากดติดตามกด Subscribe รับสิทธิพิเศษมากมายที่ทางร้านนะคะ จัดเตรียมไว้ให้คุณลูกค้าคนพิเศษของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราทุกท่านเลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีแดงลายจี้เพชรผืนนี้สีแดงลายจี้เพชรสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะ ราคาผืนละ 1,000 บาท วันนี้คุณลูกค้าขาโปรโมชั่นสุดปังวันนี้นะคะ เรามีกระเป๋านะคะ กระเป๋าถือสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรี1ใบ สีขาวสีดำนะคะ สีชมพู สีน้ำตาลแล้วก็สีครีมคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเลือกกระเป๋าด้วยเนาะโปรโมชั่นนี้นะคะ จัดถึงวันที่นะคะ25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะกระเป๋าถือนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะ คุณลูกค้าขาจัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ได้เลย 089 041 6008 เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ สามารถนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนาะใช้เบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยแอดไลน์เข้ามานะคะ 089 041 6008 ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะผืนนี้สีแดงสวยเนาะสวยสดใสมากๆนะคะผ้ารุ่นนี้สวยงามค่ะคุณลูกค้าขาเป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอทอเครื่องสีตะกอให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมใกล้ๆแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะ ทางร้านนะคะจัดโปรโมชั่นสุดปังของเรานะคะ แถมกระเป๋าเลยคุณลูกค้าคะแถมกระเป๋าให้ฟรี1ใบด้วย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถเลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 ค่ะ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นผ้าไทยลายจี้เพชรไม่ได้มีแค่สีแดงผ้าไทยลายจี้เพชรเรามีทั้งหมด3เฉดสีต้องมีสีชมพูบานเย็นแล้วก็สีน้ำตาลเปลือกไม้ให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปเพิ่มเติมด้วยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมเพิ่มเติมเดี๋ยวเปิดให้ดูได้เลย เปิดให้ดูเต็มๆผืนได้เลยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าโทรเข้ามาที่เบอร์ 089 041 6008 แต่ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาแอปพลิเคชัน LINE ค่ะนำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละทางร้านของเรานะคะ ติดต่อเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยคุณลูกค้าขานำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะขออนุญาตส่งรูปเพิ่มเติมผ่านทางช่องทางไลน์เท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยผืนนี้สีชมพูบานเย็นผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขาสวยสดใสมากๆเพราะว่าเนี่ยมันมีแบบเฉดสีน้ำเงินด้วยอะทำให้แบบผ้ามีความสวยมีความโดดเด่นลายมีความชัดเจนลายจี้เพชรสวยงามมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะงานผ้าไหมสวยๆผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอสวยงามพรีเมียมสุดๆเลยผ้าไทยลายจี้เพชรผืนนี้ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาอย่าลืมเลือกกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเลือกกระเป๋าด้วยนะโปรโมชั่นนี้นะคะหมดวันที่ 25 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคุณลูกค้าคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยสีขาวสีดำสีชมพูอ่อนเนาะชมพูหวานๆเนาะแล้วก็สีน้ำตาลแล้วก็สีครีมค่ะยังมีครบทั้ง5เฉดสีคุณลูกค้าคะติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ถ้านะคะคุณลูกค้าคะถ้าคุณลูกค้าได้ดูได้ชมคลิปนี้อยู่เนาะเผื่อกระเป๋าสีไหนหมดนุ่มก็จะแจ้งนะแล้วก็ให้คุณลูกค้าเลือกใหม่นะคะคุณลูกค้าจ๋ายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆแต่ตอนนี้ยังมีครบอยู่คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ้านะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอลายจี้เพชรผืนนี้สีชมพูบานเย็นถ้าชอบสีชมพูคุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดได้เลยคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าให้ทางร้านนะคะเย็บตรงมาให้ด้วยนะคะจะนำไปใส่เลยจะนำไปใส่เลยบอกได้เลยคุณลูกค้าคะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะเหมือนคุณพี่สมสวัสดิ์เนาะคุณพี่สมสวัสดิ์จะให้เย็บตรงให้ตลอดเลยนะยินดีค่ะคุณลูกค้าคะขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาแค่นั้นเองค่ะคุณพี่สมสวัสดิ์นะคะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆขอเพียงแค่คุณลูกค้าบอกขอเพียงแค่คุณลูกค้าบอกทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเต็มใจมากๆนะคะคุณลูกค้าคะบริการเสริมสุดพิเศษใหม่ล่าสุดคุณลูกค้าขาบริการเย็บตรงให้ฟรีบริการเย็บตรงให้ฟรีค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านน่ะจริงๆก็คือซื้อก็คือนำไปใส่เลยนำไปใส่เลยไม่อยากแบบไปตัดเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าผ้าสวยอยู่แล้วเพราะว่าผ้าสวยอยู่แล้วนะคะอย่างเช่นผืนนี้เห็นไหมสีน้ำตาลสีน้ำตาลเปลือกไม้สุดคลาสสิกมีสีเหลืองและมีสีส้มเพิ่มเติมเข้ามาด้วยทำให้ผ้าผืนนี้มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆด้วยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทค่ะราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะ สีน้ำตาลเปลือกไม้สุดคลาสสิกคุณลูกค้าค่ะถ้าคุณลูกค้านะคะชอบเฉดสีน้ำตาลอยู่แล้วผืนนี้สวยแล้วก็แบบว่ามีความสดใสด้วยนะคะคุณลูกค้าคะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นสไตล์แบบว่าสีส้มนะคะมีส้มมีน้ำตาลเนี้ยก็มีความละมุนมากๆมีความละมุนมากๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะอย่าลืมนะอย่าลืมเลือกกระเป๋าด้วยกระเป๋าแถมให้ฟรีกระเป๋าแถมให้ฟรี1ใบทันทีคุณลูกค้าขาเริ่มตั้งแต่นะคะที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้จนถึงวันที่25ธันวาคม 2567 นี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ จะแถมจนกว่าสินค้าจะหมดนี่แหละค่ะ คุณลูกค้าขาแถมให้ฟรีเลยนะคะผืนนี้สีน้ำตาลค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลคุณลูกค้าขาสวย เห็นไหมคุณลูกค้าที่ไม่ชอบสีที่สว่างจนเกินไป ไม่ชอบสีที่เข้มจนเกินไป คุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้เลยค่ะผืนนี้สวยมากผืนนี้สวยมากเรียบหรูดูแพงมากๆ เรียบหรูดูดีมากๆ คุณลูกค้าคะสวยแบบนี้เลย เปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลย ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าคะเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้ามีให้ดูให้ชมมากกว่าเกือบหมื่นรีวิวแล้วนะ 9,600 รีวิวทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย กดติดตามเลยยังกดติดตามกด Subscribe นะคะ รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเย็บตรงฟรีนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงของขวัญของฝากสุดพรีเมียมที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ 089 041 6008 ในวันนี้คุณลูกค้าขากับงานผ้าไทย ผ้าไหมลายจี้เพชรผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง4ตะกอคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเปิดให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋ายินดีค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นุ่มด้วย กดไลค์ทุกๆคลิปที่ได้ดูได้ชมเลยนะ ดูคลิปแล้วใช่ไหมหรือว่ากำลังดูอยู่กดไลค์ให้นุ่มด้วยนะ โอเคนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ น่ารักนะคะ คุณลูกค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะผืนนี้สีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลลายจี้เพชรเลือกซื้อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 จากคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้ยินดีนะ เพราะว่าที่ร้านรับตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุงตัดกระโปรงแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เพชรนะคะ อยู่อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ จังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆผืนนี้สีแดงนะ สีแดงนะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอนลายจี้เพชรยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆบอกว่ารับกระเป๋านะคะ สีขาว1ใบได้เลยคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้วันนี้เลยขอบคุณนะ